สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rainbow Design นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาตกแต่งข้อความนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นคอมเมนต์ของ เพื่อนๆนะคะ คอมเมนต์ของท่านหนึ่งแล้วกันนะคะ อยากให้แบบตกแต่ง ข้อความหรือว่าเทคประมาณนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วก็มันก็น่าจะมีประโยชน์นะ เพราะว่า ในการออกแบบนะคะ เราจะต้องแบบใช้เทค ทุกๆชิ้นงานเลยนะคะ ดังนั้นก็เดี๋ยวจะพามาทำแบบนี้เลย ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ แล้วก็จะมีพา background เตรียมไว้ อย่างที่บอกนะคะว่า สร้างที่อยู่ให้ Object นะคะ ตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็พิมพ์ข้อความโดยการคลิกที่ ตัว T ใหญ่นี้นะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อความเลยค่ะ วิธี ตกแต่ง ต้นไม้ เดี๋ยวโบจะแบบดับเบิลคลิกตรงตัว T เนี่ยนะคะ แล้วทีนี้ ตรงนี้คือช่องไฟ นะคะ ใส่ศูนย์ ใส่สีตรงนี้ เอาเขามาไว้ตรงกลาง เดี๋ยวจะเอาต้นไม้ขึ้นไปนิดนึงข้างบนนิดนึงนะคะ วิธีตกแต่งต้นไม้ ใส่สี ข้อความ โดยใช้กราเดียนนะคะ ให้มาที่นี่นะคะ ก็มาที่นี่นะคะ แล้วก็มาที่ตรงนี้เนาะ ก็เลือกสีตามใจชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวนะ ใส่ขอบ มาที่เดิมค่ะ stroke นะคะ ใส่ขอบเป็นสีเข้มๆเลยเขียวเข้ม แล้วก็ไซส์1ก็พอ แล้วก็ ใส่เงานะคะ เงา shadow ตรงนี้นะคะ drop shadow ตรงนี้โหมดเป็น normal นะคะ 100% ไปเลย ก็ ปรับตรงนี้ องศา ตัวนี้เอาสัก 6แล้วกัน แล้ว ก็ขอบ copy นะคะ อยู่ที่ layer ตรงนี้นะ copy ตรงนี้นะคะ ลากมาที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ดู layer ข้างล่างนะ พอเรา copy มันจะมี2 layer นะคะ ให้ดูตรงข้างล่างนะคะ ให้มาที่ตรงนี้ แล้วก็มาที่ stroke นะคะ แล้วก็ปรับความใหญ่ ปรับความใหญ่ สีเข้มๆไปเลย ไซส์ประมาณ8ละกันนะคะ แล้วก็ layer มาที่ตรง background นะคะ แล้วก็ คลิกตรงนี้หนึ่งครั้ง create new นะคะ แล้วก็มาที่ shape มาที่ตรงที่เป็น round เนี่ยนะคะ rounded เนี่ย ก็ ปรับความมนเนี่ยให้แบบเยอะนิดนึง น่าจะ65ได้ ประมาณนี้ ใส่สีตรงนี้นะคะ fill สีเดียวกันกับที่เราใส่ขอบเมื่อกี้นี้นะคะ นี่เราก็จะได้ประมาณนี้ละ แล้วก็ ถ้าเราอยากที่จะแบบเดี๋ยวนะตกแต่ง ถ้าเราอยากตกแต่งต้นไม้เทคต้นไม้อีกนิดนึงนะ เอาเมาส์มาแช่ตรงตัวทีนะคะ อันนี้เราทำงานอยู่ที่ layer บนเลยนะ ก็กด Ctrl นะคะ สังเกตนะเวลาเรากด Ctrl เนี่ยมันจะมีตัว สี่เหลี่ยมไข่ปลา นะคะ คลิกหนึ่งครั้ง เป็นการสร้าง selection นะคะ อันนี้เราสร้าง selection จาก text ให้มาตรงนี้ นะคะ แล้วก็ คลิกตรงนี้นะคะ ลากอย่างนี้ แล้วก็ มาตรงนี้ curve ตรงนี้ เอ้ยไม่ต้องกดตรงนี้นะ สังเกตไหมว่า มันจะมีความ เข้มนิดนึง แล้วก็เราก็แบบลบ มาที่ brush นะคะ แล้วก็มาที่ตรงนี้ ปรับหัวของเขาให้เล็กลงนิดนึง ให้ดูแบบเบลอๆเหมือนมีลาย แค่นี้ก็พอละ แล้วก็ เรามาที่ตรงคลิกที่ เทคข้างบนนี้นะคะ แล้วก็สร้าง new layer ขึ้นมา แล้วก็มาที่ shape เราจะสร้างบล็อก สีเหลืองก็ได้ แล้วก็ copy นะคะอีกนะคะ ทำ layer ข้างล่างนะ ก็อาจจะใส่สีเข้มมานิดนึง ตรงนี้นะคะ มาที่ตรง shape นะ ก็เปลี่ยนสีให้เขา ต้องแบบสีนั้นสีเข้มๆหน่อย แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่ layer ตรงนี้นะ เราเปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ให้มาเลือกที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดลูกศรบนแป้นพิมพ์ของคุณนะ กดเลื่อนลงค่ะ อาจจะกดไปด้านซ้ายด้านขวานิดนึง เป็นการแบบมีเงาขึ้นมา ถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยนสีก็มาที่เชฟเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยตอนนี้สีเดิมที่เราเลือกไว้ เราจะอยากเป็นสีเทาหรืออะไรก็ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ แล้วก็ พิมพ์เทค วิธีตกแต่งต้นไม้เคล็ดลับนะคะ แล้วก็ มาตรงนี้อีก คลิก New Layer อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราจะ สร้าง text อีกนะคะ ตรงนี้สำคัญนะ เอานี้ด้วย ตรงนี้นะคะ ฉันสรุปให้เนี่ย ตรงนี้ตั้งใจดูดีๆนะ เพราะว่า เราจะใช้ สร้าง เขาเรียกว่าสร้างพาธเหรอ โดยจะใช้ตัวนี้นะคะ เชฟตัวนี้นะ ใช่สร้างพาธนะคะ ลักษณะเลือกตรงนี้นะ เราจะทำเทคเป็นโค้งๆใช่ไหมคะ เราจะมาสร้างความโค้งก่อน ว่าเราอยากได้โค้งประมาณไหน สมมติอยากได้ประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็ มาที่เทคเลยนะ แล้วก็ เอา เมาส์ ไป ไว้ตรงที่เป็นเส้นๆนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราสังเกต ถ้าเกิดมันเป็นไข่ปลาแบบนี้ ให้คลิกเลยนะ แต่ถ้าเกิดมันยังเป็นแบบ มันเป็นแบบนี้วงกลม อย่าไปคลิกนะ ให้คลิกตอนที่นี่มันเปลี่ยนแบบนี้นะคะ แล้วก็สังเกตข้างบนนะ ตรงนี้ขอเลือกเป็นตรงนี้นะ อย่าไปเลือกตรงนี้นะ ขอเลือกเป็นตรงนี้ แล้วก็ คลิกเลย แล้วก็ เดี๋ยวขอทำฟอนต์ให้มันเล็กๆก่อน ปึ๊บ ฟอนต์เล็กๆ แล้วก็ ฉันสรุปให้ เฮ้ย ไอ้เทคอัตโนมัติมันจะ เหมือนมันจะแบบ infinity เลยนะเนี่ย Oh my god จริงเหรอ ไม่จริง เฮ้ย เอาเดี๋ยวจะลบ เอาใหม่ ลบใหม่เลย ทำใหม่นะคะ ทำใหม่นะคะ Photoshop ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ <laughs> ไม่ต้องตกใจค่ะ ฉัน สรุป ให้ ฉันสรุปให้ อาจจะมีไข่ปลาด้วยก็ได้ แล้วถ้าเกิดแบบว่า เราแบบยังไม่ได้ตำแหน่งที่ถูกใจนะคะ ให้มาที่ตัวนี้นะ เนี่ย direct ตรงนี้นะคะ ที่มันเป็น ลูกศรสีขาว เนี่ย คุณแช่ ถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้นะ มันจะกลับด้าน ใช่ มันจะสลับไปอีกด้านหนึ่ง เนี่ย คุณถ้าเกิดแบบว่า เนี่ย เราสามารถแบบ ปรับได้ตามใจเลยนะ ว่าอยากได้แบบประมาณไหน อยากให้มันอยู่ตรงไหน ตึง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  โอเค สมมติว่าโบอยากประมาณเนี้ย ชอบละ โอเคละ แล้วก็แบบ มีใส่อะไรบ้าง ใส่ขอบ ใส่ขอบ มาที่นี่เลย เมื่อกี้ทำไปแล้ว สโตรกนะคะ สีขาวนะคะ ปึ๊บ ฟอนต์สีดำ ไม่เอา ขอเอาสีเขียว ทีนี้เราจะทำขอบอีกใช่ไหม แล้วทีเนี้ย มัน stroke มีชั้นเดียวใช่ไหม ไม่ต้องตกกระจายนะคะ มาที่ copy layer หนึ่ง แล้วก็ ตัวที่เรา copy นะคะ ไม่ใช่ ตัวที่เรา copy มันจะไปอยู่ข้างบนเนาะ แล้วก็ทำที่ ตัว layer ข้างล่างเห็นไหม ฉันสรุปให้ เทคตัวนี้มันมี2อันเนาะ เพราะว่าเรา copy เมื่อกี้นี้ แล้วทีนี้ มาที่ข้างล่างนะ layer ตัวนี้ แล้วก็ มาที่ stroke ตรงนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนสี สีเขียว สีอะไรดี นี่เราก็จะได้อีกเส้นหนึ่งแล้ว ทีนี้พอเราได้อีกเส้นหนึ่ง ทีนี้เราอยากให้ มันเลื่อนไป อยากให้มันเป็นแบบเนี้ย นะคะ ก็แบบว่าก็ทำอย่างนี้เลยนะ เนี่ย มาที่คำสั่งย้าย แล้วก็กดที่เป็นพิมพ์ที่ลูกศรลง เห็นไหมคะ ง่ายแล้วเรียบร้อยเสร็จแล้ว ก็ประมาณนี้ แล้วก็ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตรงเทคฉบับมือใหม่ก็ใช้ Pen Tool นะคะ ทำให้ดู ก็ มาที่ Pen Tool แล้วก็เลือกประเภทเป็น path นะคะ ก็พิมพ์ ก็ลาก เราอยากได้แบบไหน อันนี้เป็นการสร้างเทค แบบอิสระแบบ ปกติเราจะแบบเป็นแค่ตรงใช่ไหม แล้วทีนี้เราอยากให้มันเป็นโค้งแบบเนี้ย ก็นี่แหละค่ะ ก็คลิปนี้โห คลิปนี้มีประโยชน์นะ คลิปนี้มีประโยชน์มากๆเลย ฉบับ มือใหม่ พิมพ์ไปก่อนเลย เดี๋ยวเราค่อย ปรับความ เล็ก ความใหญ่ เห็นไหม เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ ปรับได้ พูดถึงเนาะ เทคนี่ มันก็สำคัญเนาะ ลืมไม่ค่อยได้สอนเกี่ยวกับเทค เดี๋ยวต่อไปก็ต้องอัด ความรู้เกี่ยวกับ เทคนิคในการตกแต่งเทคเยอะๆละ อันนี้ก็คือมีคนเรียกร้องมานะ <laughs> ก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับคอมเมนต์แล้วก็คนที่แบบ นำเสนอไอเดียคอนเทนต์อะไรอย่างนี้ เพราะว่า บางครั้ง ก็คิดไม่ออกว่าจะทำอะไร ลืมทำเป็นเชฟ เสร็จแล้วค่ะ กี่นาที อุ๊ย ก็ใช้เวลาเหมือนกันเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะโบจะรวมเทคไว้ด้วยกันหมดเลยนะ แล้วก็จะกด Ctrl T นะคะ แล้วก็ จะกด Ctrl แล้วก็ดึงขึ้นอย่างนี้ นิดนึง จะได้ดูแบบมีอะไรนะคะ เสร็จแล้วค่ะ คลิปนี้มีประโยชน์แล้วก็แบบเอาไปประยุกต์ใช้ในงานต่อๆไป แบบได้หลากหลายมากมายแน่นอนนะคะ ก็ กดติดตามไว้นะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ก็จะนำเทคนิคที่แบบ ได้เรียนรู้อะไรเงี้ย ก็จะเอามาให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่แบบว่ากด Like แล้วก็ ติดตามแล้วก็แบบ คอมเมนต์ให้นะคะ ก็มันก็เป็นกำลังใจเนาะให้แบบเรา มันมีประโยชน์กับบางคนนะคะ เพราะว่าโบก็มีประสบการณ์แบบว่าคลิป เวลาเราไปดูคลิปบางคนที่เขาแบบทำ แล้วบางคลิปเนี่ยมันก็มีประโยชน์จริงๆอ่ะ มันมีประโยชน์แบบช่วยให้งานเรามาดีอะไรเงี้ย ก็หวังว่าจะ เป็นประโยชน์แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เราเจอกันคลิปหน้าค่ะ